สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสความงามของธรรมชาติ และค้นพบผืนดินแห่งโอกาส ที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลจากความเจริญ นี่คือที่ดินโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 337.8 ตารางวา รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ โดดเด่นด้วยการติดถนนสาธารณประโยชน์ถึง 3 ด้าน คือทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันตก ที่ดินเสมอระดับถนน ไม่ต้องถมเยอะประหยัดงบประมาณค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเก่า จะทำให้คุณเห็นรูปแปลงเต็มๆได้ชัดเจนขึ้น เพราะปัจจุบันมีต้นไม้ขึ้นภายในแปลงบ้างแล้วค่ะ แม้ทางเข้าสู่ที่ดินจะเป็นถนนคอนกรีตที่ค่อนข้างแคบ และมีบ้านคนอาศัยอยู่ไม่กี่หลัง แต่ก็ให้บรรยากาศที่เงียบสงบ เป็นส่วนตัวท่ามกลางวิวทุ่งนาที่สวยงามค่ะ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้เชื่อมต่อสู่ถนนหลวงหมายเลข 212 ซึ่งเป็นถนนสายธุรกิจหมื่นล้านของจังหวัดมุกดาหารได้อย่างง่ายดาย บนถนนสายนี้คือศูนย์รวมของห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกแห่ง โชว์รูมรถยนต์ทุกยี่ห้อ ปั๊มน้ำมัน และธุรกิจขนาดใหญ่อีกมากมาย รวมถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่ 2 ที่เพิ่งเปิดให้บริการ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจของโซนนี้อย่างแท้จริงค่ะ การเดินทางจากถนน 212 เข้ามายังที่ดินแปลงนี้สะดวกสบาย โดยผ่านถนนวงคำปาน ซึ่งเป็นถนนลาดยาง2เลน และเข้าซอยมาเพียงเล็กน้อยบนถนนคอนกรีตที่อาจจะแคบไปบ้าง แต่ก็เป็นเส้นทางที่เข้าถึงได้จริง ระยะทางจากถนน 212 มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง 800 เมตรเท่านั้น ด้วยทำเลที่แม้จะอยู่ลึกเข้ามาเล็กน้อย แต่ก็เข้าถึงถนน 212 ย่านธุรกิจหมื่นล้านได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ที่ดินแปลงนี้คือโอกาสทองสำหรับคุณที่มองหา พื้นที่สำหรับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้าขนาดเล็ก หรือคลังกระจายสินค้าที่ต้องการการเข้าถึงถนนหลักเพื่อการขนส่ง โดยไม่ต้องแบกรับภาระค่าที่ดินติดถนนใหญ่ที่แพงมหาศาล อสังหาริมทรัพย์เพื่อการเช่า สร้างอพาร์ตเมนต์หรือหอพัก เพื่อรองรับพนักงานและบุคลากรจำนวนมาก ที่ทำงานบนถนน 212 ที่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง บ้านพักส่วนตัวที่ต้องการความสงบ สร้างบ้านพักส่วนตัวที่ได้ความเงียบสงบในบรรยากาศทุ่งนา แต่ยังใกล้ความสะดวกสบายและแหล่งงานสำคัญของเมือง โซนนี้มีธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาเปิดอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้ราคาที่ดินบนถนน 212 สูงถึงหลายสิบล้านบาทต่อไร่ แต่สำหรับแปลงนี้ที่ดินโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 337.8 ตารางวา แปลงสวยติดถนน 3 ด้าน เราขอเสนอขายในราคาเพียง 1,350,000 บาทเท่านั้น โอกาสทองแบบนี้มีเพียงแปลงเดียว รีบตัดสินใจก่อนใคร ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดหมายเข้าชมที่ดินจริงได้เลยนะคะ
โทร 093 349 8678 Line ID MACZ8
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นกันนะคะ และกดติดตามหรือ subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดอสังหาริมทรัพย์ทำเลดีๆ แบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ